ก็ละทางโลกแล้วนี่หว่าจะเอาตังค์ไปไหมอ่ะ
ละทางโลกแล้ว
แต่ตังค์อ่ะหลังๆเราต้องคุยกันตรงๆนะอาร์ตว่า
เออ
มันต้องเสียค่าน้ำค่าไฟ
อันนี้ดี ใช่
มันต้องมีค่าใช้จ่ายในทางโลกโลกปัจจุบันมันเปลี่ยน
ใช่
บริบทไปแล้วตังค์มันก็ต้องใช้ไม่ใช่ว่าพี่เป้งเนี่ยมาพูดแบบเฮ้ยเอาแต่ข้าวกินแต่อิ่ม
เออ
แล้ววัดโดนตัดไฟ
แล้วไปอยู่ยังไง
แล้วถ้าเกิดถึงเวลาแค่ไม่เปิดไฟทางหรือไม่เปลี่ยนหลอดไฟนี่โยมแม่งด่า
เออจริงเนาะ
ว่าโอ้โหซอยมืดเปลี่ยววัดปล่อยให้เปลี่ยวได้ยังไง
พี่เป้งแต่อันเนี้ยต้องทำความเข้าใจท่านผู้ชมนะคือยุคสมัยมันเปลี่ยนไปจริงๆถูกไหมถูกไหมถูกไหม
ยุคมันเปลี่ยน ใช่
เออ
แต่ว่าเงินที่ได้ไปอ่ะพอสร้างโรงไฟฟ้าแล้ว <laughs> เดี๋ยว ค่าไฟอ่ะต้องจ่าย
ครับค่าไฟต้องจ่ายนะ
ค่าไฟต้องจ่ายค่าไฟต้องจ่าย
ครับค่าไฟต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ต้องจ่าย
ถูกไหมต้องจ่าย
เรียนหนังสือต้องจ่าย
เรียนหนังสือต้องจ่าย
ถ้าเรียนในฝั่งทางโลกนะครับ
ครับ
พระเนี่ยมจรหรือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเป็นมหาลัยพระ
อืม
ก็จริงแต่ค่าหน่วยกิตต้องเสีย
อ๋อต้องเสีย
จ้ะ
ซึ่งพระท่านเป็นคนวัดเป็นคนรับผิดชอบป่ะพี่เป้ง
โน่ใครเรียนก็จ่ายกันเองดิ
อ๋อเหรอ อ๋อหมายถึงตัวพระสมมติพระอาร์ตเรียนพระเป้งเรียนก็จ่ายเอง
จ่ายเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นพระมีค่าใช้จ่ายอยู่บ้างแต่ถ้าเรียนทางธรรม เรียนนักธรรม
เออ
เรียนบาลี
ครับ
อย่างนี้ฟรี
อันนี้ฟรี
แต่ถ้าอยากจะเรียนปริญญาทางโลกที่มหามกุฏราชวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอย่างนี้ต้องเสียค่าหน่วยกิตเสีย
อ๋อนี่เสีย